มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ เกิดเหตุรถกระบะประสานงารถบรรทุกนะคะ ซึ่งเป็นรถบรรทุกถังแก๊สค่ะ เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บอีกสองราย ร้อยตำรวจโทไพโรจน์บุญยินดี ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี รับแจ้งเหตุรถชนที่บริเวณถนนสายห้วยปลาดุก ห้วยไผ่ หมู่สองตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี มีผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บด้วยอีกสองราย จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วย แพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ราชบุรีที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าตอนเดียวสีขาว หมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ ห้าศูนย์แปดแปด ราชบุรี สภาพพังยับเยินตั้งแต่ด้านหน้ารถจนถึงกระบะพังราบเป็นแผ่นเดียว ภายในรถพบศพเป็นชายทราบชื่อต่อมา คือนายสมพงษ์กล่อมเกลี้ยง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่สาม ตำบลน้ำพุ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ทำการเป็นหัวหน้าแผนกเครื่องกลบริษัทกฤษณะไฟเบอร์จำกัด เจ้าหน้าที่มูลนิธิต้องช่วยกันงัดซากศพออกมาจากรถ สภาพศพนั้นศีรษะกะโหลกเปิด แขนข้างขวาขาดกระเด็นไปอยู่อีกฝั่งถนน ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถปิกอัพยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน เก้าเก้าเจ็ดสอง ราชบุรี พลิกคว่ำอยู่ข้างทาง นอกจากนี้ยังมีถังสำหรับบรรจุแก๊สหุงต้มกระจายเกลื่อนเต็มถนน เจ้าหน้าที่ต้องรีบเก็บช่วยกันเก็บออกไป พร้อมกับนำน้ำยาดับเพลิงมาคอยเตรียมไว้ เพราะเกรงว่าถังแก๊สจะระเบิดจากแรงกระแทก และพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย ทราบชื่อคือนายพิเชษฐ์นินยา ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกถังแก๊ส และนายสุนทรธรรมศาสตร์ ซึ่งนั่งมากับรถบรรทุกถังแก๊ส เจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากการสอบสวนนายพิเชษฐ์คนขับรถแก๊สให้การว่าได้ขับรถบรรทุกถังแก๊สเพื่อจะไปส่งให้ลูกค้าในตำบลห้วยไผ่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง พบรถปิกอัพของผู้ตายขับสวนมาแต่เนื่องจากเป็นช่วงทางโค้งและรถบรรทุกแก๊สก็หนักประกอบกับต่างคนต่างก็ขับมาเร็วด้วยทางทั้งคู่ จึงพุ่งชนประสานงานกันอย่างจัง ก่อนที่รถของตนจะพลิกคว่ำลงข้างทาง และรถถังและถังแก๊สนั้นก็ตกเกลื่อนถนนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำตัวคนขับรถบรรทุกถังแก๊สมาทำการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้งต่อไป
พี่ซูมไปตรงนู้นให้ผมดูเลย พี่